สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะคลิปนี้ครับมาชมรถพ่วงกันบ้าง ในวันนี้เรามาชมกับตำนานนะฮะรุ่นในตำนานอีกหนึ่งรุ่นเลย Isuzu FXZ 320 ครับ ทีมงานโชคมงคลชัยนะครับ เดินหายากนะเสียว นี่ กระบะลูกใหญ่สไตล์ภาคกลางนะครับ
คันเลย
ก็ไหนล่ะ <laughs> นี่ฮะ อ๋อ327นี่ว่ะ แรกนึกว่า32นี่ จุดหน้าเต็มๆครับ ก็เป็นสไตล์ของตกแต่งในภาคกลางนะครับก็จะประมาณนี้เป็นภาคกลาง เนี่ยไทยสไตล์ครับ โอ้โหเด็ดจัดๆเลย ขออนุญาตถ่ายปกแป๊บครับ คันหลังก็สวยนะคันหลังอะเดิมๆสไตล์กับต้นชัยเลย นี่คันนี้ก็สวยครับ โชคมงคลชัยเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็น FXZ 270 นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นที่แรกจะเป็นกระบะข้อเกษตรนะครับแล้วก็เอามา ตัดย่นช่วง ให้มันเตี้ยกว่าเดิมนะ ทำเป็นข้อบรรทุกดินครับ เพราะว่าดูจากข้างนี้ก็ บรรทุกเฉพาะพืชผลทางการเกษตรเท่านั้น นะครับ เดานะเดาครับเดา ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่านี่น่าทำสีมาหลายปีเนี่ยสีเขาก็ดีนะ น่าจะใช้สีตัวที่ค่อนข้างยี่ห้อดีหน่อย น่าจะต้องเป็นสีตัวที่ อยู่ทนทนนะ เช่นดูปองเลยประมาณนี้ <laughs> ดูปองนี่ก็เป็นยี่ห้อที่ใช้ทำสีเบนนะ ทนมาก ดูคลาสสิกดีครับแนวนี้ฮะดูไม่เบื่อ27ไอ้ยะ27นี่ก็มากับเครื่อง Isuzu 6 6SD1 ครับ 6SD1 270 แรงม้า เป็นรหัสเดียวกับทั้ง320แล้วก็27ครับ กับกี้240ด้วย
หน้าให้คนหลังนอนไปแต่จะขายไม่หัวเราะ แอ๊กเลยนะเนี่ยไป
นี่ท่อออกปลายครับท่อออกปลาย6ปากนะ สองข้างเลยครับ เสียงน่าจะ แน่นน่าดู เรามาชมกันนะฮะ ลีลาการถอยเทนะครับ เอาลุย เสียงท่อไม่ลั่นมากเนาะนุ่ม ครับ รุ่นนี้นี่27นะครับFXZ 27แล้วก็ FXZ 320ทุกวันนี้นะครับถ้าสภาพดีๆคลีนแบบสภาพดีๆกิ๊บเลยเนี่ย ต้องบอกเลยว่าราคาแพงกว่า36อีกนะ ค่าตัวแพงมาก เพราะว่าสภาพดีๆหายากนะครับทุกวันนี้ อันนี้น่าจะ ถอยเทตัวลูกเนาะ ตัวลูกหน้าลงตรงเนี้ย หักขวาครับ ตรงไหนวะ ยันนู่นเลยเหรอโหไกลมาก <laughs> ไกลเลย ลงตัวแม่นะฮะ หน้างานนี้สบายๆเลย ไม่หนัก ยืนบนแผ่นเหล็กนะครับ ใช้แผ่นเหล็กรองไว้ กันยุบด้วยแล้วก็กันแนวท่อประปาด้วย เสน่ห์ของรถพ่วงอย่างหนึ่งนะครับคือเป็นเครื่องใหญ่ เครื่องใหญ่รถใหญ่ เครื่องใหญ่คือแบบเสียงเสริงอะไรมันได้มันแบบ ดูโหดดีเนาะ หน้ายกว่ะ หน้าเบาเลย เฮ้ยยกไปยกไป เราไม่ยกเฮ้ยนึกว่ายก ลองถ้าไม่โคไม่ ไม่กระยุกลงให้น่าจะยกหลักใกล้เคียงอะดูทรง เฮ้ยไม่ดัง ดินหนุนอยู่ โอ้ย ฟาดลั่นลั่น อันนี้ลงแม่แล้วครับอันนี้ก็เหลือลูก เดี๋ยวลงตัวลูกต่อนะครับ เอาถอยไป ไม่ได้มาชมนานแล้วรถดินนะมาชมกันบ้าง อ๋อคาซีนี่ดามด้วยดีกว่า ดามล่าง อ๋อลูก